ระทึกเครื่องปั่นอบแห้งไฟไหม้เหตุเร่งความร้อนมากเกินไป แต่ที่ร้อนแรงไม่แพ้การเมืองก็คือเครื่องอบผ้าค่ะไฟลุกไฟไหม้มีคนมาโพสต์ไว้นี่ว่าอบยังไงมีแต่ไฟเต็มในเครื่องเลยนะคะเนี่ยมีคนเอามาโพสต์โอ้โหแล้วก็มีเด็กมายืนอยู่ข้างด้วยไหม
อา ครับ โอ้ <chuckles> เออครับ อื มครับ
จนผู้หญิงท่านนั้นจะต้องดึงเด็กออกไปค่ะ
เออ
นี่เป็นภาพที่ลงในในโซเชียลนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสามทุ่มครึ่งของวันที่แปดที่ผ่านมาเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะยี่ห้อ
อา
Australis Wash and Dry ค่ะเหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิคลิปนี้เครื่องยังทำงานอยู่นะแล้วไฟมันไหม้อะยังเปิดอยู่เลยค่ะพอไฟไหม้ปุ๊บก็ต้องรีบหนีกันนะคะแต่มีคนที่ว่องไวมากค่ะ
เออครับ
เอาสารเคมีมาดับไฟได้ทันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนี่ฉีดแป๊ดไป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 ปูดปูดปูดไปสุดท้ายก็ดับค่ะเป็นเครื่องซักผ้าขนาดสิบห้ากิโลกรัมนะคะสาเหตุเกิดจากอะไรไปถามเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้านบอกว่าสาเหตุสาเหตุเนี่ยนะคะน่าจะเกิดมาจากว่า
อื มครับ เออ อื มครับ
ผ้าที่มันไม่ควรจะเอาไปอบแห้งในค้วามร้อนสูงอ่ะ
โอ อื
มันทำให้เกิดไฟไหม้คือเป็นผ้าที่มีเส้นใยพลาสติกเยอะและใช้ความร้อนแรงเกินไปค่ะก็เลยเกิดไฟไหม้แบบนี้แต่ตอนนี้ไม่ติดใจเอาความกันแล้วเพราะว่าบริษัทเครื่องซักผ้าเขาจะชดใช้ให้ค่ะ
มครับ เออ นะ อืมครับ เออ เออ ครับ มีทั่วประเทศด้วยเป็นอุทาหรณ์นี่นะอ้าว
ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง